EDS Keep going.
มาอยู่กันเช่นเคยนะคะช่วงเวลาของ EDS Keep Going นะคะอยู่เป็นเพื่อนคุณฟังในช่วงบ่ายวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นั่นเองกับเพลงที่จบไปค่ะมีหนึ่งเดียวคนนี้นะ POP กับพี่บูรินและก่อนหน้านั้นเพลงที่น่ารักมากๆของ V Violet กับเพลงที่ชื่อว่ากักตัวนั่นเองมาต้นชั่วโมงใครอยากเพิ่มเติมเพลงไหนในชั่วโมงนี้นะคะฟังเพลงไปทำงานไปขอมาได้เลยนะที่ Facebook ของเรานะคะก็ inbox มา 98 EDS เดี๋ยว DJM เปิดให้ฟังค่ะ
EDS Double Hits.
กับคนบางคนก็เก็บไว้ในใจไม่พอจริงๆนะคะนี่คือซิงเกิลจากไมยราบแล้วก็ Three Man Down ซึ่งต้องบอกว่าเป็นศิลปินที่โอ้โหเขามาเจอกันเป็นศิลปินที่เก่งทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็ได้เพลงฮิตเพลงนี้มานั่นเองวันนี้มีอีกหนึ่งข่าวมาบอกกันคุณฟังเราจะมาแจกกล่องใจกันนะคะแล้วก็จะแจกก็คือกล่องใจชุดทำครัวจดเบอร์ไว้ให้ดีเลยนะแอบมาบอกก่อนว่าจะแจกกันในชั่วโมงหน้านะคะ 021500888 นั่นเองนะคะก็เป็นกิจกรรม EDS One Free Day แจกฟรีกล่องใจนั่นเองนะคะตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนยังทันอยู่นะคะไปลงได้เลยใต้ภาพกิจกรรม One Free Day ใน Facebook ของเรา 98 EDS หรือว่าจะลงทะเบียนผ่าน LINE ก็ได้นะ @98EDS เดี๋ยวติดตามความพิเศษแบบนี้ได้ทุกวันนะคะที่นี่ 98 EDS ส่วนกล่องใจแจกแน่ชั่วโมงหน้าเจอกันค่ะ
EDS One Free Day.
แน่นอนว่าช่วงนี้หลายคนตามเรื่องราวของวัคซีนอยู่นะคะเราก็ยังเน้นย้ำว่าถึงแม้ว่าเราจะฉีดละไม่ว่าจะเป็นซิโนแวคหรือว่าแอสตราเซเนกาการเว้นระยะห่างนะคะแล้วก็แมสเนี่ยก็ยังจำเป็นอยู่เพิ่มเติมคือตอนนี้ก็มีไฟเซอร์เข้ามาในบ้านเรานะคะก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงละกันขอบอกเลยว่าเห็นด้วยกับการที่มอบไฟเซอร์ให้กับด่านหน้าของพวกเราก่อนไม่ว่าจะเป็นคุณหมอคุณพยาบาลนะคะแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็ทำงานหนักเพื่อพวกเรามากจริงๆเลยอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันมาตอนนี้ท้ายชั่วโมงมี2เพลงมาฝากกันค่ะท้ายชั่วโมงนี้มีเธอคือสิ่งสุดท้ายพี่โอมนะคะแล้วก็เหตุผลของคนไม่ดีโอปอประพุทธค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงที่2ของ EDS Keep Going ด้วยนะคะชั่วโมงนี้คุณอัญชุลีขอเข้ามาบอกว่าอยากฟังเพลงของ Musketeers จัดให้ฟังนี่คือใจความสำคัญ Musketeers นะแล้วก็ก่อนหน้านั้นฉันเป็นของเธอไปแล้วแบมแบมนั่นเองนะคะเดี๋ยวจะทยอยเปิดให้นะคะได้อ่านทุกข้อความเลยที่ส่ง inbox กันเข้ามาก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนด้วยที่ส่งกำลังใจมาให้กับ DJ ทุกๆคนของ 98 EDS นั่นเองนะคะเช่นเคยเลยถ้ามีอะไรที่พวกเราพอจะช่วยเหลือได้ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าต่างๆนะคะก็สามารถแท็กมาได้ผ่านทาง Instagram ของเอ็มเองก็ได้นะ aimsatida นะคะเดี๋ยวจะช่วยแชร์แล้วก็ช่วย repost ให้ในช่วงนี้ค่ะ มาแล้วเชื่อว่าหลายคนกำลังรออยู่แล้วนะคะในชั่วโมงนี้แจกแน่นอนกล่องใจค่ะกับกล่องใจชุดทำครัวบรรจุด้วยชุดจานชามแล้วก็อุปกรณ์ใช้ทำครัวเข้าชุดน่ารักสวยงามนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเล่นเกมกับเราเท่านั้นนะใน Facebook แล้วก็ 98 EDS นะคะ โทรเข้ามาเลยนะคะเป็นสายที่3เบอร์ที่เอ็มบอกไปในชั่วโมงที่แล้ว 021500888 รับไปเลยกล่องใจฟรีๆจากพวกเราชาว 98 EDS นั่นเองนะคะแต่ถ้าใครไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ากล่องใจของเราเนี่ยจะคล้ายๆกล่องสุ่มที่เราจะสลับปรับเปลี่ยนไปในแต่ละวันบางวันก็จะเป็นกล่องใจยามจำเป็นแล้วก็มีกล่องใจคลังสมองมาฝากกันด้วยนะคะใครที่พลาดวันนี้ไปอย่าลืมลงทะเบียนกับเรานะที่ Facebook หรือว่า Line ID นั่นเองนะคะแล้วก็ฝากด้วยติดตามความพิเศษแบบนี้ได้ทุกวันค่ะที่นี่ที่เดียว 98 EDS มาโทรมาเลยค่ะเดี๋ยวทีมงานของเรารอรับแล้วก็แจกกล่องใจค่ะ
EDS One Free Day.
อยู่กันท้ายชั่วโมงแล้วนะคุณฟังก่อนเราจะจากกันมีเรื่องราวของพี่บุ๋มปนัดดาอยากจะมาแชร์คุณฟังได้ฟังกันนั่นเองนะคือเอ็มไปอ่านเจอผ่านทาง IG ของพี่บุ๋มเราก็ทราบกันแล้วพี่บุ๋มเขาก็มีองค์กรที่ชื่อว่าองค์กรทำดีนะคะส่งมอบความช่วยเหลือแล้วก็ทำดีเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องล่าสุดเนี่ยมีบุคคลหนึ่ง direct ไปใน inbox IG บอกว่าครอบครัวเดือดร้อนมากต้องการความช่วยเหลือเพราะว่าติดโควิด -19 กันทั้งบ้านเลยปรากฏพอพี่บุ๋มเนี่ยให้องค์กรทำดีไปเช็คมิจฉาชีพคุณฟังคือเป็นเรื่องที่กุขึ้นมาคือเข้าใจนะว่าตอนนี้หลายๆคนเดือดร้อนแต่ก็ไม่ควรมาฉวยโอกาสในช่วงเวลาแบบนี้เพราะว่าเน้นย้ำเลยคนที่เขาลำบากแล้วก็เดือดร้อนจริงๆยังรอความช่วยเหลือกันอยู่นั่นเองนะคะ ตอนนี้หมดเวลาของ EDS Keep Going แล้วนะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันพรุ่งนี้ค่ะวันศุกร์ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามเวลาเดิมนะคะวันนี้เอ็มไปก่อนสวัสดีค่ะ
98 EDS Everyday Station เพราะทุกวันคือวันพิเศษ
EDS keep going.
ต้นชั่วโมงเปิดให้ฟังเลยสำหรับซาโยนาระจากไมล์นะคะแล้วก็ เองวันนี้ต้อนรับด้วยเข้าสู่ช่วงเวลาของ EDS Keep Going นะคะในวันศุกร์แบบนี้มีเอมเปิดเพลงเพราะให้คุณฟังตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่าย3โมงแน่นอนใครอยากฟังเพลงไหนรู้สึกว่าเอ๊ะวันศุกร์แบบนี้อยากฟังเพลงไหนเป็นพิเศษขอมาได้เลยนะคะที่ inbox ของเรา 98 EDS นะเดี๋ยวทีมงานจะทยอยตอบข้อความนะคะแล้วก็เปิดเพลงที่ขอมาให้ได้ฟังกันนะคะต่อกันเลยดีกว่าในช่วงของ Double Hit วันนี้มีเพลงของพี่สแตมอภิวัตกับ Season 5 มาฝากกันจะเป็นเพลงอะไรไปฟังกันเลยค่ะ นี่ต้องแสดงความยินดีด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อวานเราแจกกันไปเรียบร้อยสำหรับกล่องใจชุดทำครัวก็หวังว่าเวลาคุณฟัง work from home ทำกับข้าวอยู่บ้านนะคะได้อุปกรณ์ทำครัวแบบเข้าชุดน่ารักสวยงามไปใช้จะทำให้การอยู่บ้านเนี่ยดียิ่งขึ้นมีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะตลอดเดือนสิงหาคมนี้ค่ะเราก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้แหละ EDS One Free Day แจกฟรีกล่องใจนะคะให้คุณฟังได้ร่วมเล่นสนุกกันในทุกวันเลยกล่องใจของเราเนี่ยจะมี3กล่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกล่องใจยามจำเป็นนะคะก็จะมีหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าจะเป็นกล่องใจคลังสมองนะคะกล่องที่รวบรวมหนังสือความรู้จำเป็นน่ารู้มากมายแล้วก็กล่องใจเครื่องครัวแบบที่เราแจกกันไปเมื่อวานนี้นะคะก็จะคล้ายๆกล่องสุ่มนะคะที่จะสลับปรับเปลี่ยนกันไปในแต่ละวันนะคะซึ่งของภายในเชื่อเลยว่าจะทำให้คุณฟังเนี่ยเก็บตัวอยู่บ้านแบบสุขใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองตอนนี้ใครที่อยากจะร่วมสนุกกันนะคะก็ไปลงทะเบียนไว้ก่อนเลยภาพกิจกรรมของเราวัน Free Day นะคะไปคอมเมนต์ใต้ภาพเลยหรือว่าจะส่งไลน์มาก็ได้ @98EDS ยังไงฝากด้วยนะคะติดตามความพิเศษแบบ One Free Day ได้ที่นี่ที่เดียว 98 EDS ค่ะ
EDS.
เป็นเพลงที่เข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองเราตอนนี้มากๆเลยนะเจ็บที่ยังรู้สึกจากนนทนนท์นั่นเองเชื่อว่าตอนนี้หันซ้ายหันขวาพวกเราชะตากรรมเดียวกันหมดเลยทั้งประเทศนะคุณฟังก็ส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะถ้าเหงาเบื่อ work from home อยู่บ้านนะคะก็เปิด 98 EDS ได้เลยเพราะว่าเราอยู่เป็นเพื่อนคุณฟังเนี่ยทั้งวัน 24 ชั่วโมงมีเพลงเพราะแล้วก็มี DJ อยู่เป็นเพื่อนคุณฟังกันนะชั่วโมงหน้าอยากฟังเพลงไหนอย่าลืมขอกันเข้ามานะคะเดี๋ยวมีโลกอีกใบจากส้มมารีกับพี่โอ๊ตปราโมทนะคะแล้วก็มียังจากลิปตาในชั่วโมงหน้าด้วยยังไงฝากติดตามกันด้วยสำหรับ EDS Keep Going ค่ะ
EDS keep going.
ต้นชั่วโมงจัดให้ฟังเพลงเพราะอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเรามีไม่นานก็ชินจากฟินนะคะและก่อนหน้านั้นยังจากลิปตารวมถึงมีโลกอีกใบส้มมารี featuring กับโอ๊ตปราโมทด้วยเดี๋ยวตอนนี้เราแวะไปฟักฝั่งของศิลปินเกาหลีใต้หน่อยละกันเพราะว่าโอ้โห มีหลายคนเขา comeback กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮโยยอนจาก Girls' Generation ก็กลับมากับซิงเกิลเดี่ยวค่ะ ที่ชื่อว่า Second แล้วเพลงก็น่ารักมากๆท่าเต้นน่ารักมาก เดี๋ยวจะว่าจะต้องเต้นตามซะหน่อยละนะคะ แล้วก็มีน้องเต้นกับซิงเกิลเดี่ยวนะคะ น้องเต้นก็เป็นศิลปินไทยที่ไปโด่งดัง ตอนนี้ก็เป็นศิลปินระดับโลกไปละ มีซิงเกิลที่ชื่อว่า Paint Me Naked ออกมา รวมถึง Red Velvet ค่ะกำลังจะมีอัลบั้มนะคะ อัลบั้มที่ 6 แล้วเป็น 6 mini อัลบั้มนะคะ Queendom โอ้เปกันแบบรัวๆเลยนั่นเองนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับเกาหลี อย่างพวกเราเองก็รอติดตามแล้วก็รอสนับสนุนศิลปินค่ะ เดี๋ยวตอนนี้มีเพลงของบีนณภัสสรมาฝากกันไม่อยากเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าไปฟังกันเลย โอ้มีหลายคนเลยนะคะ ตอนนี้ไปลงทะเบียนกันนะคะ แล้วก็ถามว่าทันไหมสำหรับ EDS One Free Day แจกฟรีกล่องใจ ตอนนี้ยังทันอยู่นะคะไลน์มาได้เลย @98EDS มีทีมงานของเรารอตอบอยู่นะคะ รวมถึงใครที่อยากจะลงทะเบียนผ่านทาง Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ Facebook 98 EDS ใต้ภาพกิจกรรมได้เลยนะคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้เรามีให้คุณฟังทุกวันเลย ภายในกล่องใจค่ะ ในแต่ละกล่องก็จะเป็นคล้ายๆกล่องสุ่ม บางวันเราก็จะแจกเป็นของยามจำเป็น บางวันก็จะเป็นคลังสมอง แล้วก็บางวันก็จะเป็นเครื่องครัวนั่นเองนะคะ ยังไงคุณฟังมาร่วมสนุกแล้วก็ลงทะเบียนกันเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ติดตามความพิเศษแบบนี้ได้ที่นี่ที่เดียวแบบ One Free Day ที่ 98 EDS ค่ะ
EDS One Free Day.
จัดให้ฟังเรียบร้อยแล้วแฟนคลับกามิกาเซ่นะคะ นี่คืออดีตศิลปินกามิกาเซ่ละกันก็คือหวายนะคะ มากับไทม์ไทยนะคะ featuring กันในเพลงนี้ที่ชื่อว่ากอดสุดท้าย Last Embrace นะคะ ยุคนี้ไทม์ต้องยกให้เขาจริงๆ เจ้าพ่อ R&B นะคะ เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันหลังจากนี้น่าจะมีผลงานเดี่ยวๆของไทม์ไทยมาให้ได้ฟังกันเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ รอนะปีนี้อยากจะฟังค่ะตอนนี้ท้ายชั่วโมงแล้วต้องขอบคุณทุกการติดตาม แล้วก็เน้นย้ำเช่นเคย รักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีๆนะคุณผู้ฟังเราต้องรอดกันให้ได้สำหรับโควิด -19 นะคะ ส่งกำลังใจให้กับทุกครอบครัวเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของสุขภาพหรือว่าปัญหาเศรษฐกิจนะคะ อดทน แล้วก็ขอให้พวกเราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ อาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันที่นี่เวลาเดิมนะคะ EDS Keep Going ค่ะ เจอกับเอ็มได้ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์บ่ายโมงถึงบ่าย 3ค่ะ